เพจ Thai Burma railway ทางรถไฟสายมรณะ เผยภาพพร้อมวิเคราะห์ป้อมปืนกลและบังเกอร์ของเขมร ที่ทำให้ทหารไทยต้องหนักใจบนปราสาท Ta Kwai โดยได้โพสต์ไว้ว่า ป้อมปืนกลของทหารเขมรที่ปราสาท Ta Kwai หนึ่งในปัญหาของทหารไทยในการบุกยึดปราสาท Ta Kwai และเนิน 350 ย้ำนะครับ เป็นหนึ่งในข้อปัญหาจากหลาย ๆ ข้อที่ทหารไทยต้องเจอ ก่อนอื่นต้องขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายนะครับที่ทำหน้าที่ของท่านได้อย่างเต็มที่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมนำมาเปิดเผยนั้น เจตนาคือการนำมาความจริงของทหารในแนวหน้า ที่ต้องประสบพบเจอว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง มาให้เข้าใจกัน ผมได้คุยกับแหล่งข่าวครับ และได้ข้อมูลดีๆ เยอะมาก เดี๋ยวจะไล่เขียนบทความให้อ่านกัน ซึ่งบางบทความผมขอเวลาเรียบเรียงข้อมูลเพื่อให้เข้าใจง่าย ในการรบครั้งนี้โดยเฉพาะที่ Ta Kwai และอานม้าในใจลึกๆของเพื่อนๆบางคน คงคิดว่าทำไมทหารไทยไม่เข้ายึดปราสาท Ta Kwai ให้ได้ทำไมเราถึงเสียปราสาทไป เอาตรงๆนะครับ ผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ ทหารของเรามืออาชีพมากครับ เขารบเขาก็อยากชนะแหละครับ เขาทำดีที่สุด แต่การรบมันมีหลายปัจจัยมาเกี่ยวข้อง บางครั้งบางพื้นที่เรายึดได้ แต่ก็ไม่สามารถสถาปนาความมั่นคงอยู่ได้ เพราะถูกฝ่ายเขมรถล่มด้วยอาวุธวิถีโค้งขนาดต่างๆ อย่างหนาแน่น จนทหารไทยต้องถอยออกมา ไม่ต้องอะไรมากครับ เอาง่ายๆคือถ้าทหารไทยยกกำลังลุกเข้ายึดกำลังได้เปรียบ หลายครั้งผู้บังคับบัญชาของฝ่ายเขมรสั่งปืนใหญ่ยิงถล่มในพื้นที่ ทั้งๆที่มีทหารราบของฝ่ายเขมรยังอยู่ในพื้นที่ ฝ่ายนั้นไม่สน4สน8อะไรเลยครับ เมื่อถูกยิงหนักๆฝ่ายเราจึงต้องถอนออกมาเพื่อความปลอดภัย ไหนจะทุ่นระเบิดที่บังคับการเคลื่อนที่ของทหารไทย แต่มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จากการที่ผมเข้าไปไล่ดูข้อมูลที่ทหารเขมรโพสต์ ส่วนหนึ่งคือเขาโพสต์ภาพภายในบังเกอร์คอนกรีต โดยทหารเขมรมีการสร้างบังเกอร์และวางปืนกลหนัก ไว้ในบังเกอร์คอนกรีตที่แข็งแรงมากๆ หลายจุด หลายสมรภูมิ เช่น Ta Kwai ตาเมือนธม เป็นต้น และข้อมูลที่ผมได้จากการคุยกับแหล่งข่าว ผมได้รับข้อมูลว่าที่แนวรบ Ta Kwai มันจะมีบังเกอร์ที่สร้างเป็นป้อมปืนอยู่หลายป้อม อยู่ในพื้นที่เนิน 350 และทางใต้ของปราสาท Ta Kwai เองก็มี โดยเฉพาะบังเกอร์ปืนกลที่อยู่ทางใต้ของปราสาท Ta Kwai สร้างใหญ่แข็งแรง เขมรสร้างขึ้นมาเป็น 2 ชั้นเลยทีเดียว ที่ต้องสร้าง 2 ชั้นเพราะปราสาทอยู่พื้นที่สูงกว่า และเป็นทางลาดลงไปจุดที่ตั้งของทหารเขมร เตี้ยกว่าแนวฐานปราสาทนั่นเอง หากต้องการจะยิงกับทหารไทยที่ยึดปราสาทก็จะต้องสร้างป้อมปืนสูงขึ้นมาหน่อย เวลายิงปืนกลออกมาจะได้ยิงได้ในระดับแนวพื้นดินของปราสาท จากข้อมูลที่ได้เห็นคือลักษณะเป็นป้อมปืน สร้างด้วยคอนกรีตเสริมใยเหล็กหลายชั้น และมีความหนาของคอนกรีตเป็นพิเศษ อาวุธธรรมดาเช่น RPG ปืน คอ ไม่สามารถทำอะไรป้อมปืนพวกนี้ได้มากนัก การทิ้งระเบิดจากเครื่องบินก็สุ่มเสี่ยงกับทหารไทยที่เข้าตี เพราะมันอยู่ใกล้แนวมากๆ ป้อมพวกนี้จึงเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของทหารไทยที่จะรุกยึดพื้น ผมเลยเข้าไปดู Google Street View ที่ปราสาท Ta Kwai ซึ่ง Google เองก็ดีนะครับ ไปถ่ายเมื่อปี 2013 ผมเข้าใจว่าทาง Google เข้าไปถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวทำเป็นภาพ Street View ซึ่งได้ถ่ายต่อเนื่องจากบริเวณถนนเส้นทางหลักเข้าไปเส้นทางรอง จนถึงตัวปราสาททหารเขมรก็คงไม่ได้สนใจอะไรมากมั้งตอนนั้น เมื่อถึงบริเวณสุดของค่ายของทหารก่อนขึ้นตัวปราสาท จะมีป้อมคอนกรีตขนาดใหญ่สูง 2 ชั้นสร้างอย่างแข็งแรงแน่นหนาอยู่ 1 ป้อม ปัจจุบันไม่ทราบว่ามีการเพิ่มจำนวนป้อมเหล่านี้หรือไม่ เพราะภาพนี้ถูกถ่ายเมื่อปี 2013 หรือ 2556 มันเป็นเวลามากว่า 10 ปีที่แล้ว ปัจจุบันผมเข้าใจว่าคงจะมีการเสริมสร้างความแข็งแรงของป้อมปราการนี้ ตลอดจนพื้นที่ในบริเวณดังกล่าวทั้งหมด นี่เป็นเพียงภาพตัวอย่างที่ผมพอสามารถค้นหาได้แบบสาธารณะนะครับ ซึ่งจริง ๆ มันยังมีบังเกอร์ทหารเขมรลักษณะนี้จำนวนมาก เพียงแต่จะเป็นลักษณะขุดลึกลงไปในดอนโผล่ขึ้นมาเฉพาะหลังคาบังเกอร์และช่องวางปืน แต่ทุกป้อมมีโครงสร้างคอนกรีตเสริมใยเหล็กแข็งแรงเหมือนกัน เป็นคอนกรีตและมีชั้นเหล็กเส้นหลายชั้นครับ ข้อมูลที่ได้มาระบุว่าเมื่อปี 2551 หรือปี 2011 ที่ไทยรบกับกัมพูชาครั้งก่อน กัมพูชาได้รับความเสียหายอย่างหนักจากอาวุธหนักที่ยิงจากระยะไกลของไทย ซึ่งมีอำนาจทำลายล้างตลอดจนมีความแม่นยำสูงโดยเฉพาะปืนใหญ่ไทย ทางกัมพูชารู้จุดอ่อนของตนเองว่าอำนาจการยิงระยะไกลนั้นสู้ไทยไม่ได้ โดยเฉพาะความแม่นยำ หากทหารจำเป็นจะต่อสู้ดวลปืนใหญ่จรวดกัน คงสู้ฝ่ายไทยไม่ได้แน่นอน แต่ที่จะทำได้เพื่อแก้เกมนี้คือฐานราบที่มีความชำนาญในพื้นที่ จะต้องมีสนามเพลาะและบังเกอร์ที่มีความแข็งแรงอย่างมาก เอาไว้หลบกระสุนปืนใหญ่ของไทยแทน และใช้บังเกอร์และสนามเพลาะเป็นฐานในการยิงโจมตีฐานไทยของฝ่ายไทย เขมรพยายามลดความได้เปรียบของอาวุธหนักของฝ่ายไทยลง และเพิ่มข้อได้เปรียบของฝ่ายเขมรให้มีมากขึ้น ด้วยการสร้างป้อมบังเกอร์ที่มีความแข็งแรงขึ้นมา อยู่ที่ว่าในอนาคตทางไทยจะมีการปรับการใช้อาวุธหรือยุทธวิธีอย่างไร หากเกิดเหตุการณ์อีกครั้ง บางคนอาจจะสงสัยชื่อเพจทางรถไฟสายมรณะ มันไม่ได้เกี่ยวกับไทยรบเขมรเลย แล้วทำไมมีเนื้อหาแบบนี้ ตอนนี้ผมอยากใช้เพจให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทยและคนไทยในช่วงเวลาแบบนี้ จึงพยายามหาข้อมูลที่ทำให้เกิดความเข้าใจอันถูกต้อง และมีประโยชน์รวมทั้งร่วมส่งกำลังใจให้ทหารครับ ปลอป้อมนี้อยู่ในพื้นที่เขมรเลยนะครับ แต่มันก็มาสร้างติดกับแนวเขตแดนตรงตีนปราสาท Ta Kwai เจตนาชัดเจนมากๆ ท่านผู้ชมได้รับฟังข้อมูลแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ